มึงคิดว่า เอ็น บี อาร์ ปีเนี้ย ใครมาวะ
ว่าห้องหกกับห้องเจ็ดว่ะแม่งมาว่ะ
กูว่าห้องห้าว่ะไอ้เหี้ยมีห้องห้าก็ต้องมี ไอ คิว ดิวะ เมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งไปตบห้องสามมาเนี่ยกูได้มาสองเข็มไอ้เหี้ยได้ที่ห้าวันนั้นอ่ะแม่งขอปากกากูไปจดตารางธาตุด้วย ไอ้เหี้ยห้องสามก็โดนมาแล้วไอ้สัตว์ห้องหกห้องเจ็ดด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะโดนกูไอ้สัตว์
เฮ้ยห้องหกมันโหดจริงนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมาเหอะตอนเนี้ยมึงกลัวอะไรวะก้าวไอ้เหี้ยมีกูอยู่ทั้งคนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องหกเดี๋ยวกูเอาแม่งจริงไอ้เหี้ยมาเหอะ
เฮ้ย ห้องหกว่ะ
ห้องห้าไอ้สัตว์เอาเป้า เว้ยอะไรนะ สัตว์เลย
ห้องหกไม่มาคนเดียว
หยุดไอ้สัตว์หยุด แน่จริงหยุดดิวะหยุดดิวะเหี้ย หยุดดิวะแน่จริงหยุดดิเหี้ย หยุดดิวะ
เดี๋ยวนี้เราไปท่องตารางธาตุกันนะ
เฮ้ยหยุดไอ้สัตว์หยุดไอ้
แต่ไม่จริงใจ มองดูตัวเราเองเรายังสำนึก ว่าลึกๆไม่อยากด้อยน้อยหน้าใคร ผู้คนแข่งขันแย่งชิงกันทุกอย่างทุกวิธีทุกทาง
ไอ้คิว ไอ้คิว ห้องห้าไอ้สัตว์